สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ตามสัญญาคือเก่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้จะมาบอกวิธีการปลูกข้าวโพด แล้วก็วิธีดูแลรักษาเมื่อหนอนลงข้าวโพดค่ะพี่น้อง หลักสูตรของการปลูกข้าวโพด ก่อนอื่นเราก็มาไถพรวนดินให้ดินเป็นหลวมๆก่อนค่ะพี่น้อง เวลาเราปลูกข้าวโพด รากของข้าวโพดมันก็จะเดินได้สะดวกค่ะ ถ้าดินแน่นนี่ข้าวโพดก็จะบ่งามเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พรวนดีๆซะก่อนค่ะ จั่งค่อยปลูกค่ะพี่น้อง สวนนี่จะเป็นสวนข้าวโพดหวานค่ะ เป็นสายน้ำหยดจ้ะ มื้อนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกวิธีการรักษาข้าวโพดที่หนอนระบาดค่ะพี่น้อง เมื่อหนอนลงข้าวโพดระบาดเราจะแก้ไขแบบใดมันจึงจะหนอนจึงจะตายแล้วก็เฮ็ดให้ข้าวโพดเราเจริญเติบโตค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ที่ปลูกข้าวโพดมือใหม่ก็อาจจะบ่รู้วิธีการปลูกข้าวโพดค่ะพี่น้อง วิธีการดูแลรักษาเมื่อหนอนลงจะบ่รู้จักทางแก้ไข คลิปนี้มีคำตอบค่ะพี่น้อง หนอนข้าวโพดนี่ก็จะมาจากผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อก็จะมาไข่ใส่อยู่ตรงยอดข้าวโพดค่ะ มันก็เลยกลายเป็นตัวหนอนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ถ้าเกิดรักษาบ่ทันก็คือผลผลิตของเรายอดจะขาดเด้อค่ะพี่น้องนี่ มันจะกินตรงยอดตรงโคนใบของมัน ถ้าเกิดเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นฝักเป็นนี่มันจะเข้าไปในฝักเลยค่ะพี่น้อง นี่ลักษณะนี้ค่ะพี่น้อง ป้าจอยก็มีเคล็ดลับมาบอกอยู่ค่ะ เคล็ดลับของเราเนี่ยก็เมื่อยอดข้าวโพดขึ้นได้ประมาณ สามสี่ ใบหนอนมันก็จะเริ่มลงเริ่มลงแล้วค่ะพี่น้อง เราก็ต้องฉีดยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงค่ะ แล้วก็ผสมด้วยยาคุมไข่นำเด้อค่ะพี่น้อง ยาคุมไข่นี่จะขาดบ่ได้นะคะ มันจะเฮ็ดให้ไข่ของหนอนนี่ฝ่อค่ะพี่น้อง แบบนี้นะคะ ฉีดจี้ตรงบริเวณยอดของข้าวโพดค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับดีที่สุดเลยค่ะพี่น้อง บางคนบ่ฮู้เคล็ดลับก็จะฉีดโพเลยนะคะ ลองลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใส่เบิ่งนะคะพี่น้อง มันจะมียา ยาฉีดหนอนฉีดแมลงอยู่ตามร้านเคมีเกษตรที่เขาขายเอ่อเมล็ดพันธุ์ผักขายยาสารเคมีนะคะพี่น้อง ข้าวโพดหนอนหลายแบบนี้ เราก็พึ่งอินทรีย์บ่ได้ดอกจ้ะ เราก็ต้องใช้ยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงคือเก่าค่ะพี่น้อง กับผสมกับมียาฆ่าแมลงตัวหนึ่ง แล้วก็ยาคุมไข่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเอ่อฮอร์โมนค่ะพี่น้อง มีสามชนิดเท่านั้นนะคะ ข้าวโพดก็จะงามแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการฉีดค่ะพี่น้อง ให้ฉีดตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆ เพราะว่าหนอนเราจะขึ้นช่วง ช่วงอากาศเย็นๆ คือตะเว็นใกล้ตกดินยิ่งดีมากเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนอนมันจะขึ้นมาช่วงกลางคืนค่ะ มันก็จะโดนยาม่วนนี่ก็จะตายไปในที่สุดค่ะพี่น้อง อันนี้คือรักษาง่ายๆเลยค่ะ เป็นเคล็ดลับที่ ที่ลับเฉพาะค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็จะอาจจะบ่รู้เคล็ดลับนี้นะคะ พอเราฉีดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูแลเบิ่งว่าหนอนมันตายบ่ค่ะพี่น้อง ถ้ามันบ่ตายเราก็ต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง คือเว้นเว้นอยู่หนึ่งวัน แล้วก็ต้องฉีดตามอีกวันหนึ่งค่ะพี่น้อง ปกติแล้วถ้าเกิดป้าจอยฉีดนี่ก็จะบ่ได้ฉีดซ้ำเด้อค่ะ เพราะว่ามันก็ตายดีอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราสามารถฉีดใส่จี้ตรงบริเวณยอดของข้าวโพดเลยค่ะ มันจะไปสนอยู่ในยอดของข้าวโพดตัวนั้นค่ะ ส่วนมากป้าจอยก็จะฉีดแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง บางครั้งก็สอง สองอาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องฉีดบ่อยจ้ะ ถ้าเราโผล่ในต้นนี่มันก็จะเฮ็ดให้บ่ถูกตัวหนอนมันก็จะมีขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ เวลาเราฉีดจั่งซี้ ฉีดบ่ถูกตัวหนอน ตัวหนอนมันก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะกลายเป็นผีเสื้อ พอกลายเป็นผีเสื้อมันก็จะมาไข่อีกค่ะพี่น้อง เป็นวัฏจักรหมุนเวียนกันไปอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดให้มันตายใน ในตัวที่มันมาไข่ใส่ของเรานะคะ ยาคุมไข่นี่จะ จะเฮ็ดให้ไข่เราฝ่อนะคะพี่น้อง ต้องผสมให้มันถึง มันจั่งจะเฮ็ดให้ฆ่าหนอนได้ค่ะพี่น้อง เคล็ดลับนี่ก็นำไปใช้เบิ่งนะจ๊ะ วิธีการผสมยาแล้วก็วิธีการฉีดค่ะพี่น้อง เมื่อได้ยามาแล้ว ถ้าข้าวโพดเพิ่งเกิดนี่เราก็จะผสมอีกส่วนหนึ่งนะคะ พอข้าวโพดต้นใหญ่ขึ้นมาประมาณเพียงเอว เพียงหน้าอกของเรานี่ก็จะเพิ่มปริมาณของยาอีกเป็นระดับหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าใส่ยาน้อยๆนี่ก็บ่เฮ็ดให้หนอนตายเด้อค่ะ เพราะว่าหนอนมันจะใหญ่ขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเรารักษาหนอนได้ช่วงระยะข้าวโพดเกิดแรกๆก็ต่อไปก็รักษาบ่ยากดอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ